เนาะ ใส่ไว้ เก็บควักไว้ หดน้ำพี่น้อง เอากัน กันไก่เคลียร์นะครับ ไก่ไม่เคลียร์เนาะ ใส่ประมาณนี้ ขาดยังเนี่ย
พอละ
ฮะ
พอละ แซ่บอยู่
แซ่บกิน กินได้หลายกินเบิดตัวตัวน้อยนึง ช่วย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ต้อมน้อยทุกทุกคนนะครับพี่น้องหลังจากไอ้ เฮ็ดเวียกแล้วพี่น้องนะครับ เขาเที่ยงพักเที่ยงนะผมคือ ผมเฮ็ดไอ้ แล้วกินพี่น้องเฮ็ดไอ้ข้าวต้มให้คุณพ่อก่อนนะผมมาดูใกล้ๆ ข้าวต้มพี่น้อง มีกุ้งมีปลาหมึกมี หมูมี ปลาพี่น้องนะครับ ปรุง ปรุงกันพี่น้องปรุงให้คุณปูก่อนนะครับผมคุณปูอยู่เรือนไทย นะครับ คุณปูคนอยู่เรือนไทยพี่น้อง ทำข้าวต้มให้คุณพ่อก่อนแล้วค่อยจะทำงานต่อนะครับ ไปกันต่อพี่น้อง ต้องเสียงดังนิดนึงนะครับ ไอ้สร้างคนเหตุงานนะครับผม ช่างมันครับ คุณบอกกินบานได้หน่อย โอ้ย พริกเขาพริกไทยเขาดัง พริกไทยเข้าจมูก มักนาวมักนาวจักหน่อย มาแล้วอยู่พี่น้องผมเฮ็ดไอ้ต้นไอ้ เฮ็ดอันยังก็ อ้อมหัวมาแล้วเลยนะครับอ้อมหัวมาแล้วเลย น่าจะพอแล้วมั้ง เดี๋ยวปรุงก่อน แซ่บบ่แซ่บ เดี๋ยวชิม ให้คุณปู่กินข้าวเสร็จเดี๋ยวผมก็จะทำตัวแต่ผมผมกินแล้วพี่น้องนะครับ เมื่อกี้ผมกินแล้วนะครับก็เลยบอยวิธีไทยคลิปพี่น้องเบิ่งก็เลย ว่าสีไทย นี่แหละเอาเขาไปคุณปูแล้วก็จะโอนผ้าใส่เงาเงาต้นไม้พี่น้องตอนนี้เหลืออีกประมาณสองต้นตีขอกมาแล้วนะครับเพชรทำความทำคนเดียวพี่น้องเพชรคนเดียวตอนนี้ผู้ดีน้องแม็กแอนผู้ดีน้องแม็กมากผู้ดีน้องแม็กไทยให้นะครับเดี๋ยว เอาข้าวให้คุณปู่ก่อน นะครับ เปรี้ยวหวาน นัวนิดนึง รสนี่แหละเพิ่นกินนะพี่น้อง โอเคเดี๋ยวเอาไปให้คุณปู่กันเลยนะครับผม ข้าวต้มแสนอร่อยนะครับผม อันนี้ไม่ต้มมันต้มต้มไว้ต้มหุงข้าวต่างหากแล้วก็ต้มซุปไปต่างหากพี่น้องก็ ไปตักข้าวมาใส่แล้วเอาไอ้ น้ำซุปใส่ต่างหากพี่น้องนะครับก็เป็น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 ข้าวต้มแบบปรุงรสปรุงเองนะพี่น้องปรุง บริษัทเอานะครับ โอเคนะครับผม เหลือต้นนี้พี่น้องนะครับแล้วต้นนี้ บ่เฮ็ดนะครับเหลือต้นนี้แล้วก็ ตรงนี้เคี่ยวของออกแล้วเหลือต้นนี้นะครับผม เหลือสองต้นในฝั่งนี้ผมก็สิไปเอาเฟืองเอาปูนมาใส่อีก แล้วให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบนึงนะครับ เหลือสามต้นแม็กทำอะไรแม็กเฮ็ดหยังแม็ก ตกปลาบ่ ตกเบ็ด เดี๋ยวให้คุณปู่มากินข้าวก็ได้เดี๋ยวเอิญคุณปู่กัน ให้คุณ แม็กตักให้คุณ พอกินข้าว ไอ้ข้าวต้มมาให้แล้ว ผมก็กิน อยากให้เพิ่นกินข้าวพี่น้องให้คุณพ่อกินข้าวนะเพราะตอนนี้เพิ่นนอนพักผ่อนนะครับผมคุณปู่ก็นอนมันหนาวมันลมนะครับพี่น้องมันลม มันลมมันหนาว ผู้เฒ่าเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เลย ไปหลีลมแหน่จักหน่อยไปนอนพักผ่อนนะครับผม ก็พักฟื้นไปในตัวนะครับ นอนพักผ่อนผมมาเฮ็ดอยู่นี่พี่น้องเฮ็ดเฮ็ดอยู่ใกล้ๆคุณพ่อนะครับผมก็อยู่ดูแลใกล้ท่านนะผมก็บ่ได้ บ่ได้ไปไสไกลพี่น้องก็อยู่เฮ็ดอ้อมๆแอ้มๆอยู่รอบบ้านเจ้าของนี่แหละครับพี่น้องนะคือบ่ได้เฮ็ดงานไกลเพิ่นนะผม ก็ดูแลพ่ออยู่ใกล้ๆนะผมก็ เฮ็ดนำมื้อนี่พี่น้องก็สิไปเอาฝุ่นคอกขี้งัว ขี้งัวมาใส่ก็เอาเฟืองมาโปกรดน้ำมัน นะครับ แล้วถ่ายให้ดูเป็นขั้นตอนไปนะครับผมพี่น้องดีกว่าบ่แนวถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก็คือบ่ยากพี่น้องจะเฮ็ดหยังแหน่แหน่แต่ละมื้อนะครับมันคือ ทำนู่นนี่นั่นหลายๆอย่างพี่น้องนะครับเฮ็ดเฮ็ดเวียก แล้วก็ ทั้งเฮ็ดทั้งถ่ายมันก็บ่ได้อีกพี่น้องมันต้องมีคนว่างแล้วคนถ่ายให้ อะไรประมาณนี้เนาะมันจะบ่สั่นนะครับคุยน้องแม็กบ้างคุยคุยน้องแม็กอยู่ใกล้ๆ หมู่หมู่มาเล่นนำนะครับหมู่แม็กเล่นนำว่าสิไปตกปลาบ่แม็ก ตกปลา สิมาเฮ็ดหยังตกปลากินย่างปลามันตัวนะครับครูบ่าวเพิ่นนะครับแล้วผู้ดีถือโอกาสใช้หลานถ่ายให้นะครับเดี๋ยวผมก็ จักหน่อยสิพา เอาซาเล้งไปใส่ ไอ้เฟืองใส่ฝุ่นมาใส่เงามันไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบนึงเอาคุณปู่ไปไสล่ะเข้าห้องน้ำบ่ เงียบใช่บ่นี่ เข้าน้ำบอกว่า จะเข้าห้องน้ำก่อนพี่น้องคุณปู่จะเข้าห้องน้ำอยู่นะครับ โอเคพี่น้องก็ไปยังเห็นแม็กเป็นเดี๋ยวอันไทยก็ได้ เอาไปเด่นก็คุณปู่ก็มาแล้วนะผมพี่น้องนะครับ
สวัสดีครับ
นอนหน่อยยังไง
นอนมากินข้าวเที่ยง
นอนนอนพี่น้องนอนเพิ่นพักผ่อนเพิ่นนะครับ
หนาวอ่ะ
โอ้ยคนขี้หนาวเว้ยนอนในเฮือนพักผ่อน พี่น้องนะครับ
มันลม หนาว
ลมพี่น้องนะครับ ผมก็สิเฮ็ดเรียกเลาะนี่นะพี่น้องนะครับเฮ็ด นี่พี่น้องน้ำต้นไม้น้ำนี่นะครับ เฮ็ดบล็อกเอาเฟืองเอาฝุ่นมาใส่ในนี่นะครับเหลืออีกสองต้นว่าแล้วนะครับ มันเฮ็ดหลายทางโพดพี่น้องนะครับก็เลยบ่แล้วง่ายที่เฮ็ดทางใดเนี่ยเดี๋ยวดัน มันกับป้าเฮ็ดบางนั้นแน่มองนี้แน่มันก็เฮ็ดผู้เดียวนะครับ พี่น้อง เฮ็ดหลายทางมันคันตั้งใจเฮ็ดมันก็บ่โดนนะครับ
ตักหลายกินก็ได้
กินเลยไม่หมดก็ให้บักทุบกิน แต่ปรุงให้แล้วจะแซ่บบ่แซ่บ มันเป็นออกหวานๆเจ้าบักจะมันหวานก็จำละ ขาดหยังเนี่ย
พอละ
ฮะ
พอละ แซ่บอยู่
แซ่บก็กิน กินได้หลายกินเบิดตัวตัวน้อยนึง ถ้วยเดี๋ยวพี่น้อง บ้านผมกินก็สมผักกับนั้น ผักอยู่เดี๋ยว ได้แล้วนอน กินง่ายอยู่ตัวเนาะมันยำง่ายข้าวต้ม
ง่ายอยู่
ถือคิงอยู่ดอกคนบ่มีแขวก็กินข้าวต้มมันก็ สิยำง่ายเอากันจักหน่อย พี่น้องมือลองลมเลยนะพี่น้องเห็นบ่ ลมแรงมากแต่ผม ผู้เฒ่าหนาวประเทศนี้ไปหลีอยู่ในเฮือน กลางคืนมากพี่น้องแอร์ก็บ่ได้เปิดได้นี่ นอนตุ่มผ้าแอร์บ่ได้เปิดกลางคืนมากก็ได้ ผู้เฒ่าหนาว นะครับ ผู้เฒ่าหนาวผู้เฒ่าหนาว โอเคครับพี่น้องนะครับผมกสิ เอาเดี๋ยวทำซ้ำหนึ่งก้อนนะครับเดี๋ยวผมสิเพชรอันเรียกต่อนะครับผมไก่คนปูกินข้าวแล้วไก่พักผ่อนในบ้านต่อนะครับผมผมก็สิไปเอา เฮ็ดอันคอกตรงนั้นให้มันแล้วพี่น้องนะครับแล้วอีกสองคอกนะครับก็จะเอาเฟืองเอาฝุ่นมาใส่มันแล้วให้มันแล้วมื้อนี้นะครับโอเคพี่น้องเดี๋ยวค่อยถ่ายให้พี่น้องมึงอีกรอบนึงนะครับให้คุณปูกินข้าวแล้วพักผ่อน โอเคนะครับผม ลืมถามลืมถามกลับมาถามไหม ลืมลืม เป็นยังไงอาการ ลืมลืมถามอาการมัน
อาการดีแล้ว
อาการที่ว่า ปวดหัวไอ้อันวิ่งวิ่งอ่ะ เป็นไงปกติแล้วยังเป็นดีขึ้นแล้วไป
ยังโลกยังมียังยังยังเวียนอยู่
ผมยังลุกยังมีอยู่แต่ว่าส่วน สภาพอันส่วนรวมมัน ตอนนี้ เดินไปมาของนั่งของในก็ได้เองแล้วนะครับ พี่น้อง
ได้ง่ายแล้วดีแล้ว
นะครับ ยังยังไงเจ็บ เคียงเคียงแอวเล็กน้อยแล้วก็ลุก
แข็ง
ตอนวิก
อ่ามันแข็งอยู่
ยังเคียงแอวเล็กน้อยนะครับ แล้วก็มีอาการวิงวิงอยู่พี่น้องนะครับแต่ก็สภาพส่วนรวมพี่น้อง เดินไปมาได้ อยู่นะครับ เดินไปมาเขาหน้ายังได้เองได้อยู่ครับ รวมๆคนปู่ตอนนี้ก็อาการดีขึ้นเยอะแล้วพี่น้องนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจพี่น้องขอบคุณทุกการติดตามเด้อ ขอบคุณทุกความคำความห่วงใยพี่น้องนะครับ ตอนนี้คุณปู่ก็ ดีขึ้นหลายเติบแล้วนะครับ พี่น้องดีขึ้นหลายเติบแล้ว นะครับ
ของในไปเองได้สบาย
ห้องน้ำห้องในไปเองได้สบายพี่น้องเขาน้ำห้องในเองได้สบายนะครับ รออีก ที่ บามือหัวพี่น้องเดี๋ยวก็ค่อย เศร้านะผมพี่น้องค่อยหายเองนะครับ โอเคให้คุณปู่กินข้าวแล้วพักผ่อนพี่พี่น้องนะครับเดี๋ยวผมกับเพจเบียกต่อนะครับ ครับผมพี่น้องนะครับ หลังจากไอ้ ห้อยคอกออกไปแล้วนะครับ เฮ็ดคอกปุ๋ยแล้วเขาก็มาเอาฝุ่น จากคอกของเขาเองนะครับ ผม ไปใส่แล้วก็เอาเฟืองจากแค่หน้าเขามาปลุก แล้วหดน้ำนะครับ พี่น้อง คือเมื่อกี้นี่ก็เฮ็ดผู้เดียวพี่น้องนะครับ ก็คือ ตอก เลื่อยขุดเฮ็ดเสาตอกไอ้นั่นคนเดียวพี่น้องนะครับ มันก็ยากในการถ่ายนะครับผมผู้ต้องแม็กตัวนี้นะครับ ผมก็เลยต้องใส่ ถ่ายให้น้ำนะครับเพื่อเอาฝุ่นไปใส่ เงาไม้เอาเฟืองใส่ก็สิจบเลยครับสิปิดคลิป เดี๋ยวเรียบร้อยมื้อนี้สำหรับมื้อนี้ของฟังนี่นะครับผม เดี๋ยวฟังพูดก็บอกต้องนะครับผมก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกนะครับดีกว่ามื้อนี้ลงให้พี่น้องเบิ่งนะครับ คือภารกิจแต่ละมื้อนี่ ความน้อยนี่ก็เฮ็ดหลายอย่างนะครับผมพี่น้อง เลยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเป็นบางอย่างไปนะครับผมดีกว่ามื้อนี้ลงให้พี่น้องเบิ่งอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้ต้อมน้อยด้วยด้วยนะครับ ผมตอนนี้กำลังเอาฝุ่นพี่น้องนะครับ ฝุ่นขี้งัวพี่น้อง เอาไปใส่เงามันนะครับ ปลูกไว้ เด็กปลูกไว้ในรอ เอฟ ซี พี่น้องรอ เอฟ ซี รอ พี่น้องมายามนะผมหรือว่าให้
เป็นปุ๋ยดีนะขี้งัว
ให้ลูกให้หลานได้กินนะครับพี่น้อง
ขี้วัว
ปลูกไว้ลูกหลานได้กินนะครับ ปุ๋ยฝุ่นเฮาก็บ่ได้อันซื้อพี่น้องนะครับ ปุ๋ยคอกฝุ่นขี้งัวขี้ควายเฮานะครับเอาเฟืองใส่ มันก็สิงามนะครับ รดน้ำควร หน้าแรกเฮาต้องเฮ็ดจังซี่พี่น้องเพราะว่าเฮา ไอ้ เบิดหน้าฝนแล้วเฮาต้องรดน้ำ นะครับ
วัว งัวงัว
คุณขี้งัวเพื่อน บริซื้อยากพี่น้องนะครับ สิวันจะสี่หาพิษพี่น้อง เดี๋ยวเราตัดไปตอนเอาใส่กันเลยกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะเอาคนเสลงเสลงไปนะครับ
ไป
ดอกน้ำหน่อย โอเคพี่น้องได้แล้วเอาก็เอาไปใส่ปุ๋ยเลยเท่านะครับ ใส่ต้นไม้กันเลย ใส่ต้นของมัน ต้นครับกันได้ไหม เวลาหันกล่องค่อยๆหันไปเรื่อยๆหมด
ต้นมะขาม
ค่อยๆแพนกล่องไปเรื่อย ใส่เลยนะครับผมพี่น้องนะครับ ใส่เลย ประมาณนี้พี่น้องนะครับ เอาเพื่อเพื่อนของใส่ครับ เออเออ ไปเช็คกันครับ
ฮะ
ปิดยัง ปิดก่อนก็ได้ ใส่ประมาณนี้ เขาใส่รอบๆของเขาหมดถึงใส่กับใส่เงาโดยตรงเขาใส่รอบๆรอบๆขางมันนะครับ เข้มตายซะได้เนาะ
<laughs> ไม่คันรดน้ำแบบหลายหลายมันเค็ม แต่ว่ารดพอชุ่มชุ่มได้อยู่ สองต้น
จักหน่อยเขาจะเอา เอาเฟืองมาใส่กันจักหน่อยนะครับ ต้นหมกไฟพี่น้องนะครับต้นหมกไฟนะครับ ต้นหมกไฟพี่น้องเด้อ เป็นต้นนี้นะครับ พอ ก่อนเดี๋ยวเค็มไต <laughs> เดี๋ยวเค็มไตพี่น้องใส่เข้าประมาณนะครับผม อันนี้เดี๋ยวเข้าใส่เลย ใส่กอไผ่ เดี๋ยวจะค่อยเอาเฟืองมาใส่ทีหลังกอไผ่เทียเทือน เดี๋ยวเขาจะเอาเฟืองกันเลยนะครับผม แล้วตัดบนเอาเฟืองกันนะครับ เฟืองกัน ก็เลยบอกมานะครับพี่น้องนะครับตอนนี้นะครับ เอามาเอาเฟืองนะผมไปปกเงา ไม้กันนะครับ มาหอบเอาเลยพี่น้อง ง่ายๆเร็วๆ ส่วนหนึ่งเขาก็เอาให้งัวกินนะครับอัดให้งัวกินนะครับส่วนหนึ่งก็เอาเอาไปใส่สักกัน นะครับ เขาจะเอาเฟี้ยงเต็มก่อนเดี๋ยวให้ไปไทยลงให้เบิ้งตอนเอาใส่แล้วโคตรน้ำพี่น้องจะปิดคลิปให้พี่น้องเบิ้งเด้อพี่น้องเด้อโอเคครับพี่น้อง ขอเพื่อนก่อนนะครับครับผมพี่น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วผมเรา เขาก็จะเดินทางไปเลยมันจะคำก่อนนะครับผมเขาก็จะเอาไปปกตัวไหนกันเลยนะครับผม ไปเลยแม็กเลยเดี๋ยวนั่งนั่งอังไป ให้ร้านแม็กมาใส่ครับพี่น้อง อ้วนๆมาช่วยนะครับผม นะครับ ความเป็นอยู่ชีวิตของตอมน้อยเองนะครับผมพี่น้อง นี่ก็เป็นปล่อยพี่น้องเขาก็ปล่อยงัวเลยเดียวพี่น้องนะครับนี่ เป็นหัวนะครับผมเป็นหัวแนวหัว ปล่อยงัวพี่น้องครับ ตอนนี้เขาสามารถปล่อย ได้แล้วนะครับผมตอนตอนนี้นะครับ ปล่อยได้แล้วนะครับ เป็นหนาแรงเนาะนะครับ เก็บเกี่ยวออกแล้วเขาก็ปล่อยงัวได้สบายพี่น้อง ชีวิตความเป็นอยู่ของตอมน้อยนะครับผมพี่น้อง คนอีสานเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้องนะครับ ตอนนี้ก็เห็นไหมพี่น้อง คนก็แลนเบาพี่น้องนะครับแลนวิ่งเบ้าเนาะ เสียงธนูพี่น้องนะครับเป็นเบา นะครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวไปพบกันอีกเลยนะครับผมพี่น้อง อยู่ต้นไม้กันเลยนะครับ ใส่กันเลย ยังล่ะ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวประมาณนี้พี่น้องเนาะ ใส่ไว้ ใส่ควักไว้ หดน้ำพี่น้อง เข้ากัน กันไก่เคลียนะครับ ไก่ไม่เคลียร์เนาะ
ดูนะครับดูนะ
น้องกี้อะไรเนี่ย ดีดีนี่โต๊ะก็หันนะ
เหนื่อยแล้ว
อันนี้ไม่น้ำ หัว ประมาณนี้ เสร็จแล้วสองต้น เนาะครับ ก็จะประมาณนี้ครับพี่น้อง เข้ากระสี เอาแล้วเขาเอารดน้ำพี่น้องนะครับกระสีประมาณนี้นะครับจะรดน้ำนะครับผมรดน้ำใส่ ให้มันชุ่มชื่นเนาะหน้าแรงนะครับพี่น้องกระสีเป็น ประมาณนี้ ที่เหลือผมก็สิเอาใส่ให้เรียบร้อยนะครับพี่น้องให้น้องแม็กไอไปกิน อย่างปลากระมูเพิ่นก่อนนะครับผมกระสีปิดคลิปซ้ำนี้ก่อนนะครับผมฝาก กดไลค์กดแชร์พี่น้องนะครับเป็นกำลังใจให้ต้อมน้อยร้อยล้านด้วยนะครับผมพี่น้อง สำหรับคลิปนี้พี่น้องจบไปสนิทก่อนขอบคุณทุกๆกำลังใจพี่น้องขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เด้อนะครับผมพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับสวัสดีครับ